สรุปข่าวเด่นประจำเดือนธันวาคม 2568 อำเภอเฝ้าไร่จัดงานประเพณีบุญคูณลานอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายประจำปี 2568 เพื่อให้ประชาชนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและตระหนักถึงความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเข้าใจในแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำไปสู่การปฏิบัติและร่วมขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติกิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณบริเวณลานหน้าสำนักงานออกหนังสือผ่านแดนอำเภอเมืองหนองคายศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมทุกภาคส่วนร่วมส่งกำลังใจส่งรถบรรทุกที่บรรทุกสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับบริจาคนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและผู้ประสบภัยในจังหวัดสตูล พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคายจากอำเภอเมืองหนองคายอำเภอท่าบ่อและอำเภอโพตากจำนวนกว่า750คนเดินทางจากจังหวัดหนองคายเพื่อไปเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพและศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทุกคนต่างปลาบปลื้มดีใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดหนองคายให้การต้อนรับคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่จากสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 โดยคณะนักกีฬาคณะแรกที่เดินทางมาในวันนี้คือคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่กีฬาเบสบอลจำนวน 24 คน โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคายร่วมกับภาคเอกชนจัดโครงการ English We Like เพื่อเพิ่มพูนความรู้และฝึกฝนทักษะนอกเหนือจากในบทเรียนและนอกห้องเรียนเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีเทคนิคในการทำข้อสอบภาษาอังกฤษและเพื่อให้เด็กมีเจตคติที่ดีต่อการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารและฝึกให้มีความกล้าในด้านการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายบังคมเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจยึดยาไอซ์ 889 กิโลกรัม เคตามีน 200 กิโลกรัม พร้อมซากหนังสือจำนวน 1 ผืนมูลค่ากว่า 150 ล้านบาท พร้อมผู้ต้องหาชายชาวตำบลศรีกายอำเภอเมืองหนองคายณบริเวณปากทางเข้าบ้านดงเว้นตำบลศรีกายอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี กรรมาธิการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานถ้วยรางวัลประธานในงานประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 17 นางสาวศศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตรวจราชการในพื้นที่เพื่อมอบนโยบายตลอดจนแนวทางการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์สืบสานภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่นบ้านนาฮีหมู่ที่ 1 ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย
การทอด้วยซึ่งแม่
เทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับชมรมกีฬาจักรยานขาไถจังหวัดหนองคายจัดการแข่งขันจักรยานขาไถประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมให้จังหวัดหนองคายเป็นสนามการแข่งขันจักรยานขาไถที่มีมาตรฐานรองรับนักกีฬาเยาวชนได้ทุกระดับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัด สมาคมพ่อค้าไทยจีนหนองคายร่วมกับมูลนิธิป่อเต็กตึงกรุงเทพแจกผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรที่ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบ้านฝางและตำบลคอกช้างอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายจำนวน1,000 ครัวเรือน จังหวัดหนองคายจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา 7 ธันวาคม 2568 โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคาย จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการแกนนำเยาวชนจิตอาสารักชาติศาสตร์กษัตริย์รุ่นที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อพัฒนาแกนนำเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการปฏิบัติงานจิตอาสาในสถานศึกษาและชุมชน
ร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งในการพัฒนาเยาวชนให้มีศักยภาพ
ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดหนองคายเชิญผ้าห่มกันหนาวชุดเวชภัณฑ์ยาพระราชทานจำนวน 2,500 ชุดมอบให้นายอำเภอทั้ง 9 อำเภอในจังหวัดหนองคายและมอบให้ตัวแทนประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในเขตอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจับมือเทศบาลเมืองหนองคายจัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดฟุตบอลเงินแสน ในระหว่างวันที่ 9-14 ธันวาคม 2568 เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนและประชาชนมีความรักในการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดและรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จังหวัดหนองคายจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดหนองคายพร้อมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตและแสดงเชิงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริตภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดอบรมโครงการสานพลังแกนนำชมรมแรงงานนอกระบบเพื่อให้แกนนำเครือข่ายและเจ้าหน้าที่มีแนวทางความคิดในการนำไปบริหารจัดการและต่อยอดการดำเนินงานของเครือข่ายได้อย่างเป็นรูปธรรมมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานนอกระบบ
ในการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนร่วมกัน
กระทรวงแรงงานร่วมกับจังหวัดหนองคายจัดโครงการกระทรวงแรงงานพบประชาชนมหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและคนไทยต้องมีงานทำแอดหนองคายเพื่อส่งเสริมให้คนไทยต้องมีงานทำอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานทั้งก่อนเข้าทำงาน ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถให้ผู้ผ่านการประเมินรับรองความรู้ความสามารถสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 หนองคาย จังหวัดหนองคายจัดพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบ 50 วันปัญญาสมวานเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระพลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระอารามหลวง
สวา
จังหวัดหนองคายโดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคายจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้แพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมืองทัฟฟี่ฟอนรูเพื่อแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ให้กับประชาชนจังหวัดหนองคายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของจังหวัดหนองคาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพพลทหารธนรัตน์จันประทัด กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา สถานีตำรวจภูธรพลพิสัยตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ตรวจยึดยาบ้า 8.7 แสนเม็ดเคตามีน 2 กิโลกรัมและเฮโรอีน 700 กรัมได้ที่ริมถนนหมายเลข 3009 บ้านดอนกลางถึงหนองกุ้งตำบลชุมช้างอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายส่วนผู้ต้องหาหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด
เฮโรอีนมันจะเป็นผงขาว
นรข.หน่วยเรือพลพิสัยนรข.เขตหนองคายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจยึดยาบ้าจำนวนกว่า 1.2 แสนเม็ดเคตามีน 1 กิโลกรัมพร้อมผู้ต้องหา 1 รายที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงโรงเรียนบ้านพวกตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองหนองคาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลรองเสนาธิการทหารบกเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารธนรัตน์จันประทัดกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดหนองคายมอบสิ่งของพระราชทานให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 จังหวัดหนองคายจำนวน 245 คน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เน้นการแก้ปัญหาทางวิชาการเกษตรที่เป็นปัญหาเร่งด่วนและสามารถแก้ไขได้ด้วยการวิเคราะห์วิจัยและการให้คำแนะนำปรึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมส่วนราชการหน่วยงานในจังหวัดหนองคายร่วมส่งกำลังใจส่งขบวนรถบรรทุกสิ่งของรวมน้ำใจช่วยเหลือทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนและผู้ประสบภัยเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชา สถานีตำรวจพลพิสัยตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ตรวจยึดยาบ้า 400,000 เม็ดบริเวณริมถนนสะพานห้วยหลวงก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านข้องไก่หมู่ 5 ตำบลชุมช้างอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย
เป๊ะเลยเหรอ หรือประมาณการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่มอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภารกิจกองทัพภาคที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีณฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 2110 อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองคายจัดงานวันดินโลกเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเชิดชูพระเกียรติยศในฐานะทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนธันวาคม 2568 ผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย